ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม HOK หรือว่า Honor of Kings อีกเช่นเคยนะครับ
Enemy minions arrive in five seconds.
คลิปนี้เราอยู่กับจงอู่เยี่ยน ขุนค้อนทุบหมดไม่สนลูกใคร
Forces, move
สำหรับตัวนี้ไม่ใช่ ทาร่านะ ทรงทาร่าแต่ว่า skill เป็นโอมา
Someone paid good money to have you taken out.
โอมา แสบแสบ แสบคันคันคันอ่ะ <laughs> ภาคอย่างนี้บัดตอนนี้มีภาคไทยยังตัวโอมาที่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย มีภาคไทยเข้ามาเยอะยังครับ พอมาเล่น HOK นี่เล่นแทบทุกตัวแล้วนะ ปกติเล่น อาร์ วี นี่เล่นประมาณ สองสาม ตัว ตัวละตำแหน่งนะครับ carry ก็เล่นแต่เฟนิกซ์แท้งก็เล่นแต่มีหน้า offlane ก็เล่นแต่ลิงกับฟาร์มอะไรเงี้ย ฟาร์มก็เล่นแต่ลิงอะไรเงี้ย พอมาเล่น HOK นี่จับแทบทุกตัว ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่มันมีความรู้สึกว่าอยากจะเอาตัวนู้นมาลอง อยากจะเอาตัวนี้ เอาตัวนี้มาลองอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยากจะลองว่าตัวไหน skill เหมือนตัวไหนใน อาร์ วี หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นนะครับ อาจจะเป็นเหตุผลนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เราเจอกับหม้อทอดไง เราจะไหวหรือเปล่า skin มาด้วยนะ skin เท่ด้วย
Has been slain.
นี่ลองกันหน่อย โอ้โห มันใบ้ว่ะท่านผู้ชม มันใบ้ แค่หยอกหยอกเขาหยอกหยอกพอ รอรอรอ
You know what they say. Gold makes the world go round.
เดี๋ยวรอเราพอรอฟาร์มเรามาเติมไหม แล้วเราค่อยเปิด เปิดให้ฟาร์มเรา ให้ฟาร์มเราได้เฉิดฉาย <laughs> รอลาสเราจะรอลาสเฮ้ยฟาร์มเขาก็มาแล้ว เฮ้ย จะไปออกนอกพุ่มทำไมอ่ะ
You can talk the talk and walk the walk,
คือกระสันเหรอเอาได้ได้ได้เปิดให้ เลยแข็งแล้ว
but you need coins to make things happen.
ไหม เฮ้ย ลิง ลิง ลิงจะเอา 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 เฮ้ย ทำไมไม่ตาย โอ้โห มันใส่ skill โล่ มันอืด มันอืด แต่ก็ไม่สน เอาละครับ ตัวตัวมีลุม หมุนโชว์ไปดี ลาดหมดนะครับ <laughs> jungle เราบ่นแล้วมั้ง อย่าว่ากัน อย่าว่ากัน
Someone paid good money to have you taken out.
เก็บ หมด หม้อทอด ลองอีกไหมหม้อทอด หม้อทอด คนไทยเราต้องครีเอทีฟในการเรียกชื่อนะครับ อย่างเซลฟิช ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านเซลฟิชหรือเปล่านะ แต่ผมเรียกสีไพอ่ะ <laughs> เขียนเป็นออกเสียงสีไพได้ไหม แล้วก็
My guiding principle is to always
อย่างนาตาเลียก็เรียกกันนาตัญญาไง คนไทยเราต้องแบบ ต้องครีเอทีฟชื่อแบบสร้างสรรค์ เฮ้ย รอดได้ไงอ่ะ หมุนตามไป ตามไปทุบแล้วก็ปาด เออเหอ
I'm just getting
ทุบแรงนี่หว่า เราไม่จำเป็นต้องปาด สำหรับไอเทมผมใช้เป็นเซตที่สองนะครับ
Enemy missing.
เซตแรกรู้สึกจะเป็นของ support
Talk the talk and walk the walk, but you need coins to make things happen.
เซตที่สองแล้วก็เปลี่ยนจาก skill flicker เป็น skill ปาดมานะ ปาดอย่างเงี้ย ของเดิมเป็น flicker นะ ครับ
I'm just getting warmed up.
ทุบมาเลยมาแข็งในป้อมมาดิ เฮ้ยไม่ไม่แข็งเราต้องตีอีกทีหนึ่ง เอาดิมาดิมาดิมาดิล่อล่อหิววะล่ะ
Have spawned. Take down their towers. Tower. Need assistance. My guiding principle is to
เฮ้ยเหลือเหลือ
always stand on the winning side.
เหลือไว้ให้ผม โอ้โหไม่ทัน เออโอ้โหรายการยับแล้วนี่ เราไม่ได้ไปช่วยกลาง ต้องไปหน่อยละ ฟาร์มก็ไม่ได้ช่วยกลางนะครับ เอา
You know what they say.
ตกลงเอาไง เฮ้ย เอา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 
World go round.
เอาแล้ว นี่ไง โอ้โห ปาดพลาดอีกแล้ว คือทุบแรงมากอะ่ะ ตอนแรกผมกะว่ามอทอสนี่ทุบไม่ตายนะเนี่ย เอาเดี๋ยว เดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าใจผิดนะครับ ตอนนั้นชื่อ อาร์เธอร์นะ
Someone paid good money to have you taken out.
<laughs> เราเรียกเป็นหม้อทอดใน อาร์ โอ วี นะครับ เข้าใจตรงกันนะ เราไม่มาม่ากันนะ นี่ไงทุบ อุ้ยแข็งแข็ง แล้วทุบอีก แล้วก็หมุน มีใครอีกไหม
I'm just getting warmed up.
เป็นตัวที่ offlane ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย เวลา skill ครบอะ ทำลายจังหวะศัตรูได้ดีมาก
You can talk the talk and walk the walk, but you need coins to make things happen.
ใน อาร์ วี ผมเห็นเขาเอาไปแทงกันนะ แทงได้นะครับเนี่ย แทงได้ดูดิ
An enemy has been slain.
นี่ขนาดไม่แทงนะของไม่ค่อยแทงนะเนี่ย
Legendary!
คือมันสตันบ่อยไง มันเลย มันเลยซับดีค่อนข้างดีนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ
Has destroyed a turret.
หม้อทอดเอาอีกแล้ว หม้อทอด แข็งไปแล้วหม้อทอด นี่ไงล่ะ เอ้าโห อด
Your turret has been destroyed.
อดเลย แม้แต่เมจก็ไม่เกรงใจเรา
Gather and invade their jungle.
เราไปเคลียร์เลนแล้วก่อน
Who's down their tower? You know what they say. Your team has destroyed a turret.
ไหวไหม
Makes the world go round.
เฮ้ยลิงมันเอาเรื่อง มันหิวอยู่ในป้อมเลยลิง
War God
ลิงมันหิว
has been slain.
<laughs> หิวจัด มันก็น่าหิวนะ เลือดเหลือแค่นั้นน่าจะได้อยู่นะครับ เป็นใครใครก็เอานะ เลือดเหลือแค่นี้ยังไงก็ต้องตามนะครับในป้อม
Someone paid good money to have you taken out.
ไม่คิดว่าจะมีคนมาเติมหรือเปล่า พอดีผมสายตาดีทุบแล้วก็
Ready.
ทุบอีกทีหนึ่งหายไปเลย เป็นเล่นไปถ้าออก damage ล้วนนี่คือทุบ
Slain.
ทุบหายเลยเนี่ยทีเดียว ปักเขาให้ โอ้โห ตัวนี้มันหนา อุ้ยแรงว่ะ
Amazing! Wow!
นี่ไงล่ะ ทุบแล้วก็แบบเด้งดึงดัง สตันแบบนี้ น่าหงุดหงิด <laughs> หัวร้อนร้อน ตาม เอ้ยยะ ทุบนี่เขาให้ เอาไหมดอแดงเอาไหม
And invade their jungle.
ไม่เอาผมเอานะ เก็บหมดเลยนะ เอาไปปล่อย skill ใส่อะไรอีก เอ้า อดเลย
You can talk the talk and walk the walk, but you need
เดี๋ยวรอเพื่อนรวมก่อนนะครับ ระหว่างนี้เราก็
to make things happen.
ฟาร์มไป ฟาร์มป่าเขาด้วยไม่ใช่ฟาร์มป่าเรา เอาใครจะเปิด เปิดให้แล้วกันเรามันตัวเปิดพระนคร สตันแข็งๆไป ใครเข้ามา ใครใครจะเข้ามา ใครจะเข้ามาอีก มาดิ มาดิล่า เอ้ย หูเพื่อนล็อกโคตรสวย มาดิล่า มาดิล่า jungle ยังครับ ยังไม่มาเลย jungle อดเดอย่างเงี้ย อดหมดแล้วครับ ถ้า jungle ช้าขนาดนี้ เกมนี้ถึงไม่ค่อยมีใครเล่นอยากเล่นตำแหน่งป่า ไม่เหมือน อาร์ วี นะ แต่จริงๆเกมมันก็เหมือนกันแหละว่ะ ผมว่าแทบไม่ต่างกันมากมายนะ แต่ HOK ไม่ค่อยมีใครแย่งกันเล่นป่านะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าไงอะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ ทำไมเขาถึงไม่ค่อยชอบเล่นป่ากันใน HOK ต่างจาก อาร์ วี มากเลย นี่ไงล่ะ ทุบหมดไม่สน บอกแล้ว รออยู่ ทุบป้อมเลย นี่ไงเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วย ไปแล้ว สวัสดีครับ